สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะตอนนี้โอ้พ่อเปา
มีสะใภ้หรือวะ
ขนอะไรมาเต็มรถเล
มีสะใภ้อะไรวะ
ย
สะใภ้อะไรวะ
นี่นะคะ พ่อเปามาจากจำปาดง โอ้ ตอนนี้
ไม่ใช่หรอกขนมเยอะแยะ
ขนมขนมทั้งหมดเปล่า
เออ
เบนอยู่แต่แม่เบนอยู่ในบ้านนะ
เออยังอยู่เด้อแม่อีเบน
อืม
อีเบน
เนี่ยก็ให้เบนก็ได้
อีเบนเถอะ เอาเฮ้ย
โอเค
เอออีเบน
ดู
มาเด็ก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 ๆมาเด็กเด็ก
นะ
อ้าว
เด็กเด็ก
อ้าว
เด็ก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 ก็ได้
มีเซอร์ไพร ส์
มีสะใภ้อะไรวะ
หญิงพ่อยได้ หญิงพลอยกับ เอาเด็กๆมารับนะ เออไม่ไม่ได้ทุกคนนะเด็กๆก็มีหญิงพลอยกับแม่พี
โอ้
กับแม่เบนกับอันลูกเขา
อ๋อเบนเบน
แล้วก็อาชีเด้อาชีมาเอาแม่อาชี
เบน อ๋อเพื่อนระบุมา
เออตามนั้น
โอเค
นี่นะคะ ขนมมาให้ มีรายชื่อ
โอ้
นี่
นึกว่าวิ่งไป
บีเอ็มอาลงมาให้พ่อ
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย
เออ
โอเค
แม่พีกับน้องพลอยก็กระสอบป่านหนึ่ง
โอ้ อาบอยขอบคุณผู้ใหญ่ใจะดีนะลูก
พี่วาลีนะคะ นี่พี่วาลี
โอ้ ย เออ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  อ้วนเอ้ยพี่ลึกเลยท่อ
น้องพลอย
เออรับเรียบร้อยขึ้นรถมาสั้น
น้องพลอยกับแม่พีนี่นะนี่
โอ้ขอบคุณค่ะคุณพี่วรี
อันนี้บีเอ็มกับเบน
โอ
กับแม่นี่นะแม่นี่เออหนึ่งกระสอบป่าน
้ เห็นนะลูก โอ้
ขอบคุณค่ะ แล้วอันนี้ราคาที่เอาไว้ให้นี่
ของไผ
ของอาชีนี่
อาชีพอยู่บ้านยังไง
นี่ของอาชีเอิญเพิ่นมาเอาในอาชีนะ
อ๋อ พ่อไปเรียกน้องมาลูก
อาชีคนเดียวอันนี้นะอันนั้นน่ะสองคนถุงใหญ่นะ
โอเคค่ะ โอ
ขนมของคุณ
้ เบนยิ่งกว่างานวันเด็กเลยนะ โอ้โห
เก็บไว้กินหลายวัน
ป่าน
เดี๋ยวจะให้ยายอุ่นแอลกินเลย
แตงแตงโมกับยายอุ่นนี่แหละจะขอเป็นเด็กวันนี้
เอ
จ้าเดี๋ยวแบ่งให้ทานค่ะ
อ แล้วก็มีของยายอุ่นด้วยนะ
เฮ้ยขอจะอุ่นด้วยโอ้ย
สตางค์ของยายอุ่น
โอ้
ที่สปปลาว
ยายอุ่นไม่ต้องกินขนม
เออ ก็เดี๋ยวว่าอัน
อายุเจ็ดสิบเราก็ต้องกินขนมนะ
ไปเลย
อุ้ยขนมหนูชอบ
ของของของสาปางก็ได้
โอ
สาปางก็ได้กระสอบ
้
อ๋อคิดว่ายุง
ป่านคือกัน
อะไร
อันนี้เขาเหมาร้านแอนแฟมิลี่พี่วาลี
อ๋อ โอ้
โอ้พี่วารีขอบคุณพี่วารีนะ
เหมายกร้านเลยบ่
ใช่
มากเลยนะคะ ขอให้ได้คืน
แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นกางเกงหรืออะไรนะค่อยไม่กล้าเลือกมาให้เจ้าแต่
พร้อมแจกพร
อ๋อ
เจ้าไปค่อยเอา
ค่ะ
นี่อ่ะน้องพลอยจะอวยพร
พร้อมแจก
อ่ะ
ขอบคุณคุณพี่วารีมาก ๆ เลยนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสี่ทิศสามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ขอให้องค์ปู่ปริจิตรคุ้มครองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้ยหลานแม่คำใสก็มาพี่น้อง
หนูจะโชว์มายากล
ร้าน
มามอบให้นาเพื่ออาชีมาไม่รู้นี่
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอาชีมาไหมลูก
ของอาชีหนึ่งกระสอบครึ่งกระสอบของอาชี
อาชีแบะกลับเลย ตายแล้วละอ้นเอ้ย
ของของที่พลอยกับเรื่อง
เนี่ย
ของของย่าคนยังไม่ได้ขนมร้านแอนหมด นี่ของอาชีไปหิ้วเลยลูกครึ่ง
นี่ลูกของหนูอ่ะ
อันนี้เอาไปลูกขอบคุณครับก่อน
กระสอบปาน
ขอบคุณครับก่อน
อ่ะขอบคุณครับก่อนลูก
ค่ะ
โอเค
โอ้กินทั้งเดือนเลยนี่
อ่ะ มอบพ่อยายอุ่นเลยวันนี้นะ
ของค่อยกินเบิดปี
สามร้อยบาทนะ
จกให้ยายๆกินหน่อยลูก
เอาตัวไหน
ตัวไหนก็ได้
ตัวไหน
นี่ไงพี่ซีน่าอเมริกา
จกให้กินคนละห่อคนละห่อเลย
นี่นะคะเอฟ
โอ้แน่ได้เงินเลย
ซีจากอเมริกา
โอ
พี่ซี
โอ้
้
น่าจากอเมริกา
อวยพรให้หลาน
อ้าว
ไว้พรไว้พร
อันนี้ก็ยายก็ได้รับแล้วเด้อและขอให้มีความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามาสุขภาพแข็งแรงได้เธอไปหาเงินเธอจะได้มือกำหาข้ามเธอจะได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนหลับเธอจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบ่นฝ่ามือเธอได้แก้วมณีสูตรโทษหายาพานม่านหายาบเบดได้นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อคิดต้องเงินก็เงินไหลน่องคิดตะทองก็ทองไหลยูคิดต้องเงินคำแก้วหัวลังไหลเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อเงินพันมีเฮอขาดบานเงินล้านมีเฮอขาดกระเป๋าเลยคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเฮออยู่ดีไม่แห้งเฮอสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สามร้อยบาทให้ยายอุ่นนะคะ
นี่ได้บอกซื้อก็ได้บอกซื้อบ้านเลย
คุณซีน่า
คุณเสนาเออคุณเสนาเอ้ยเธอสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
คุณจีน่าเอ้ย
ว่าไม่เป็นเลย
เอาแปดนาทีเลยยาย
พอแล้วว่ายายเออ
ว่าจำโน
โอ้ยเพราะว่ายาย
ไหน
สาธุ
ขนมอะไรบ้าง
แกะแล้วก็แบ่งแบ่งให้ยายยาย
เงินไหลนองทองไหลมาอ้าวคนอยู่ดีไม่แห้งอันนี้ก็ดี
เดี๋ยวน้องพลอยจะแบ่งแล้วนี่
อ่ะแบ่งให้น้องอายุด้วยลูก
โอ้โหละจานก็บอกมา
แล้วก็แบ่งน้องนายกินด้วย
อันนี้ก็แกะแบ่งเลยนะ
ฮะ
นี่บุญแล้วเลิกบุญเนาะ
แล้วแต่น้องเบ้นแล้ว
แล้วแต่น้องเบนอันนั้นของน้องเบน
เพราะว่าเพิ่นอนุมัติแล้วอันนี้นะ
เออ
เออไปนี่แล้ว
ของน้องพา
เพิ่นจะแบ่งไหมแม่
ก็ได้บุญแล้วเฮ้ย
ถ่ายดีใช่ไหม
ซื้อแล้ว ได้เงินซื้อแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยไปหาเฮ้ยเอาไม่กินแม่ผู้มาอันนั้นนะฮะมาหาต้องลูกเอาหน่วยใหญ่เลย
พูดละใจก็
โอ้
พ่อกินได้เลย
มาไฟบ่เฮ้ย
เอาเบิดจน
เออต้องกินหน่วยใหญ่นะมันรีบ
อ่ะแบ่งแบ่งแบ่งยายจิ๋วหนึ่งห่อ ยายอุ่นหนึ่งห่อยายย้อมหนึ่งห่อแม่โอด้วย
นี่นะคะ น้องพลอยก็จะแบ่งนะคะ
แล้วก็มีก็แบ่งปันกันกินค่ะ
ค่อยก็ได้แล้วค่อยน่ะ
อ๋อ
ค่อยไม่เอาค่อยได้แล้ว
โอเคค่ะคือแกะยาแท้อ้น
ไม่รู้อ่ะ ไม่มีเทป
แน่น
<laughs>
แน่น
มาเขาจะแกะให้นี่พลอย
เอาได้แล้ว
อืม
อันนี้เขาอันนี้น่าจะเขาจะวาง
อืม
ไม่รู้ใครชอบแบ่งกันกิน
เออแบ่งอันนั้นก็ได้ลูก
แล้วแต่น้องพลอยจะให้
เออแล้วแต่ลูกเอ้ยอ่ะแบ่งกันคนละห่อคนละห่อลูก
นี่นะคะ น้องพลอยน้องเบนก็จะแบ่ง
จ้าก็แบ่งปันกันไปเนาะ
แม่แตงโมนะคะ แล้วก็ยายๆคุณป้าแถวนี้นะคะ
อืม
ก็ขอบคุณพี่วารีนะคะ
แกะแล้วลูกแกะแกะให้คนละห่อเลย
ที่อุดหนุนร้านแอนแฟมิลี่นะคะ แล้วก็แจกจ่ายถึงสี่กอนะคะ
ค่ะ นี่แล้วก็แล้วก็แบ่งบุญกันไป
ฝากเอฟซีไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
แบ่งเดียวกินเด้อ จะเอาคนละอย่างเลยเด้อ
อ่ะ
เพื่อน้องอายุ
คบกันไหม คบกันไหม
เอาให้น้องอา ด้วย น้องอายุกินขนมแบบไหนแบบนี้บอก
อืม
โอ้นั่นบนน้องอายุเนาะ
เอาเพื่อน้องอายุนำ
คบกันไหมลูกนั่นน่ะไอ้ยายอะคบกันไหม
ครบหนูนับแล้วยาย
อืม
เกินควบ
มีห้าคนหนู
โอ
คุณละ
ให้หกคน
เค ค่ะของแม่เต้ได้หรือยัง
เอออ้าว
เอาเฮ้ยอีลูกน้องอายุนะเฮ้ย เออ อ่าแบ่งให้อิงด้วยให้อิงจักสองห่อลูก
เออเออได้เยอะ
ให้อิงสองห่อโอเค
อันนี้กระสอบป่านโรงงานมาเอง
เรา เรา อืมโอ้ ยยิ่งกว่าเหมาร้านมาเลยนะเนี่ย
เออพี่วารีโอ้โหสุดยอด
โอ้ขอบคุณมากค่ะเนาะนี่แหละคะแล้วก็เขาเรียกว่าผู้ให้อิ่มบุญผู้รับอิ่มท้องนะคะเราก็มีก็แบ่งปันกันไปนะคะดูโอ้ย
โอ้น้องพลอย สาปานเห็นตกใจว่าเยอะจังเลยสาปานบอก
โอ้ยอ้วนเอ้ย อืม
อันนี้แหละจะสะพายสะพายไปหาเห็ดพรุ่งนี้
อ่ะ โอ้ไปหาเห็ดเหรอ
เอาไว้กินด้วย
แล้วเห็ดอะไรออกนี่ถามหน่อยค่อยไม่ได้อยู่วันหนึ่งเห็ดละโงกออกหรือยัง
เห็ด ยังยังยัง ยังไม่ออก อือหือ อ่ะโอเค
บ้านไหนเฮ้ยมาขายน้องวัวนะ
ค่ะ ยังไม่ตอบนะลูก
กินมา
กินหมากกินหมากกิน
กินหมากก่อน
โอ้กินหมากกินขนมแล้ววะยาย
โอ้ วันนี้ชมรมกินขนมแล้วนะจ้าวันนี้
โอ้
อืมเป็นขนมเหรอ
แบ่งกันกินนะคะยายๆ
ใช่ ก็แบ่งกันทานนะคะ
ชมรมกินขนมเหรอ
ชมรมสารสวิงแล้วก็จะกินขนมต่อ
สวิงก็ขายเนาะแม่เนาะ
เออข้าวก็ขาย
โอ้ยนายยายอมน่ะขายไปได้ด่างเราได้เฮ้ย
จากสามอย่างเหรออืม
อืม ดังเท่าไหร่คะสวิง ก็พอซื้ออยู่ลูกฮวกอยู่นะเดี๋ยวพ่อจะไปหา
แมน
ขายไปเลย
ปราบอยากกินแกงแล้ว
ฮะ ค่อยไปซ่อนแล้ววันนี้
ได้ไหม
ก็ได้พอได้จำ
โอ้เมื่อวานนี้เห็นแม่พีอยู่ปาโซ
<laughs> ไปงานขาวดำ
ใช่ไหม โอ้
ไปแล้วหลงทางไม่ได้ไปบ้านโคกมะลิตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กๆนู้ค่อยไปน่ะ
โอ อันนี้ก็เอาห้อยขายบนนี้
ไปอันนั้นนะบ่
แมน
นะมาเบิ่งดูเฮ้ยนี่
บ้านใหญ่นะบ่
เออเออของยายอุ่น
อืม
อ่าได้อีกแล้วบ่ยายก็โอ้นี่แหละ
และทีนี้เขาก็เลยหลงบ้าน
ย้าเขา
ทำให้อัน
หลิวนะบ่
แมนเขาก็เลย
เออ
โอ้ทำให้ผู้เฒ่ามีรายได้เนาะ
ลบมาหาไปซะ
คือว่าเว้าไปทางบ้านห้วยย่าง
ใช่
นี่
เลยไหน
ไป
อืม
อย่างนึงไปแล้วเมื่อกี้
ก็ซ่อนหวกแล้วนี่แบบนี้แหละค่ะเอฟซีนี่ดีกว่าอยู่เฉยๆก็มีรายได้ก็สองร้อยบาทนะคะ
อืมก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ อืม
อุดหนุนยายอุ่น
ใช่ อืม
อยู่ก็เจ้า
ยายอุ่นยายแตงโมนะคะสารขาย
ยายแตงโมยายอุ่นสารขายก็ชมรมตรงนี้เนาะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ว่างจากการแกะมะขามเพราะว่าไม่ได้แกะมะขามแล้วก็คือสารสวิงแล้วก็เอาไปใช้เองด้วยแล้วก็เอาขายด้วย
โอ้ อืม
ถ้ามีใครซื้อ
หนูก็สารขายนะ
หนูก็
น้องพลอยสารเป็นหรือเปล่า
สารอะไรน้องพลอย
อันนี้ไงของหนู
น้องพลอยสารจัน
โอ้ยขี้คุย
นะเอาไปให้น้องแม่น้องมากเหรอ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ดึงมาพนม